เห็นแล้วชอบเลยครับ บรรยากาศแบบบรรยากาศดีแล้วก็เหมือน อยู่ได้อยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับผมเลยชอบ ไปมาหลายโครงการเหมือนกันประมาณ 6-7 ที่ ไม่ชอบแถวไปวิ่งดูแถวอ่อนนุชลาดกระบังนี่ก็ไม่ชอบ แฟนเลยพาบอกมาทางปทุมตามลูกกาก็เลยลงมอเตอร์เวย์มาก็เลยขี่เลาะดูหาหมู่บ้านอย่างเงี้ยครับมาเห็นที่นี่ปุ๊บก็ประทับใจเลย ผมว่าเป็น มีความเป็นส่วนตัวสูงครับแล้วก็ทัศนียภาพที่ดีของโครงการนะครับ ผมก็เลยชอบอยู่แบบไม่วุ่นวายอย่างเงี้ยครับ
ก็คือว่าตอนนี้เราเริ่มมีครอบครัวเล็กๆนะคะ เราก็อยากจะแบบสร้างรากฐาน ให้กับครอบครัวนะคะ โดยการที่ว่ามีบ้านเป็นของตัวเองสักหลังหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งโครงการลลินเนี่ยก็เหมาะและตอบโจทย์ให้กับครอบครัวเรานะคะ สิ่งแรกก็คือในเรื่องของการเดินทางนะคะ การเดินทางไปทำงานค่ะ แล้วก็สะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นในการเดินทางมอเตอร์เวย์ทางด่วนอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งสะดวกกับทางเรานะคะ ทั้งคู่เลย เราก็เลยเลือกโครงการลลินค่ะ
ถนน หลักๆเลยสามารถจอดรถได้ เพราะบางทีเรามีรถเนี่ยไปหลายที่อะลำบากเรื่องการจอดรถ ที่เนี่ยจอดรถดีได้กว้างแล้วก็
ค่ะ
แบบบ้านน่ะอยู่กันสองคนมันกระทัดรัดพอดีมันไม่กว้างเกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไป
ค่ะ
สวย มีสไตล์
คือจริงๆแล้วตัวเองกับครอบครัวก็ดูมาหลายโครงการนะคะมาเปรียบเทียบแต่ว่าที่ตัดสินใจซื้อหมู่บ้านลลินเนี่ยก็ด้วยทัศนียภาพและก็ด้วยชื่อเสียงด้วยความไว้วางใจความมั่นใจของโครงการที่อยู่มานาน30 กว่าปีนะคะบ้านลลินตอบโจทย์คุณภาพชีวิตที่ดีของตัวเองได้ดีมากนะคะ ดูจากสถานที่ตั้งนะคะสะดวกสบายเข้าออกง่ายติดมอเตอร์เวย์เราจะเดินทางไปเหนือใต้ออกตกสะดวกสบายแล้วก็ตัว location ในโครงการนะคะ สระว่ายน้ำสวนหย่อมสระว่ายน้ำสโมสรโครงการหรูหราอลังการน่าอยู่มากค่ะแล้วในส่วนของตัวบ้านเองการจัดสัดส่วนในตัวบ้านน่ะจัดสัดส่วนได้ลงตัวกว้างขวางน่าอยู่มากนะคะแล้วความปลอดภัยในบ้านเพื่อนบ้านสังคมในบ้านในโครงการน่ะดีมากค่ะแล้วก็ private ในการจัด ระหว่างความเป็นส่วนตัวระหว่างบ้านน่ะก็ ทำให้เกิด สงบ น่าอยู่นะคะซึ่งมองว่าโครงการลลิลเป็นโครงการที่ น่าจะ ส่งต่อความสุขให้กับลูกหลานได้ อยากให้ทุกคนที่ตัดสินใจอยากซื้อบ้าน มองหาบ้านต้องการบ้านเป็นของตัวเองเลือกลลิลนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ลลินค่ะ
ลลินนะคะ
ลลินนี่แหละบ้านที่ปลูกบนความตั้งใจที่ดี
ลลินนี่แหละ บ้านที่ปลูกบนความตั้งใจที่ดี